กุญแจโลหะในมือฉันรู้สึกว่าหนักกว่าที่ควรจะเป็นไม่ใช่แค่ทางกายภาพแต่มันมีน้ำหนักอยู่ด้วยเหมือนกับเป็นประวัติศาสตร์ที่กดทับฝ่ามือฉันราวกับสิ่งมีชีวิตฉันลากนิ้วโป้งไปตามขอบหยักๆของมันรอยหยักกัดลงบนผิวฉันอย่างแผ่วเบาขณะที่ฉันจ้องมองประตูสีขาวบิ่นที่อยู่ตรงหน้าประตูบานนั้นยังคงไม่เปลี่ยนแปลงสียังคงลอกเป็นเส้นบางๆม้วนงอเผยให้เห็นไม้สีเทาซีดๆข้างใต้มือจับทองเหลืองเก่ามองลงกุญแจล็อกอันดื้อรั้นอันเดิมที่ฉันเคยสั่นคลอนเมื่อกลับบ้านดึกจากโรงเรียนและฉันยังจำเสียงที่มันกระแทกดังอยู่ข้างหลังฉัน นอเมื่อสิบสองปีก่อนได้เสียงสุดท้ายที่ดังก้องกังวานไปตามถนนขณะที่ฉันยืนอยู่ข้างนอกอายุสิบห้าปีถือกระเป๋าเป้ใบเดียวที่ขาดรุ่งริ่งและไม่มีอะไรอื่นอีกคืนนั้นหนาวจับใจหนาวจนกัดเสื้อผ้าจนทะลุกระดูกฉันจำได้ว่าฉันจ้องมองลมหายใจที่อบอวลอยู่ในอากาศครึ่งหวังให้เธอเปิดประตูครึ่งรู้ครึ่งไม่เปิดตอนนั้นฉันคิดว่าชีวิตฉันจบสิ้นแล้วไม่รู้เลยว่ามันเพิ่งเริ่มต้นบัดนี้เงาสะท้อนของฉันสั่นไหวในหน้าต่างด้านหน้าที่ฝุ่นจับรอยยิ้มจางๆคุกคามมุมปากฉันขยับน้ำหนักตัวลงบนไม้ระแนงระเบียงที่ส่งเสียงดังอิดอาด ส้นเท้ากระทบพื้นเบาๆในความเงียบสงัดที่ไหนสักแห่งภายในใจแม่กำลังเดินไปเดินมาเธอโทรหาฉันแล้วสามครั้งในวันนี้แต่ละครั้งก็ถูกเมินเฉยเธอคงคิดว่าฉันคงยอมแพ้แล้วเธอไม่รู้ว่าฉันไม่จำเป็นต้องโทรกลับหาเธออีกไม่นานเธอก็จะรู้เองฉันมองไปทั่วถนนยังคงเป็นย่านชนชั้นแรงงานเช่นเดิมแม้ตอนนี้จะดูโทรมลงกว่าเดิมสนามหญ้าเป็นหย่อมๆรั้วเอียงไปตามกาลเวลาที่ไหนสักแห่งถัดไปไม่ไกลมีสุนัขเห่าอยู่ครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดเสียงรถดังเบาๆลอยมาจากถนนใหญ่เสียงของเธอดังก้องอยู่ในหัวของฉันชัดเจนเหมือนกระจกราวกับว่าเอ ทอยืนอยู่ข้างๆฉันถ้าเธอทำตามกฎของฉันไม่ได้ก็อยู่ในบ้านฉันไม่ได้ไปหาที่อื่นใช้ชีวิตของเธอเธอไม่ลังเลไม่มีโอกาสแก้ตัวมีเพียงความโหดร้ายของคนที่รู้ว่าตัวเองมีอำนาจและอยากใช้มันตอนนั้นเป็นช่วงกลางฤดูหนาวท้องฟ้าสีเทาเรียบๆอึดอัดฉันจำเสียงฝีเท้าของเธอที่ค่อยๆเลือนหายไปจากข้างในเสียงคลิกเบาๆของกลอนประตูเลื่อนเข้าที่ฉันรออยู่ที่ระเบียงนั้นมาหลายชั่วโมงนิ้วปวดไม่นิ้วเท้าชาม่านบ้านค่ะ งองอกระตุกแต่ไม่มีใครออกมาข้างนอกพอเดินออกไปน้ำตาก็แข็งเป็นน้ำแข็งบนแก้ม และตอนนี้สิบสองปีต่อมาฉันก็มาถึงที่นี่กรรมสิทธิ์บ้านหลังนี้ถูกเก็บไว้อย่างเรียบร้อยในกระเป๋าเงินของฉันประตูหน้าเปิดออกอิดอาดเพียงนิ้วเดียวใบหน้าของเธอปรากฏขึ้นในช่องว่างนั้นผอมลงซีดลงผมของเธองอกมากกว่าที่ฉันจำได้ดวงตาของเธอรีลงด้วยความสับสนก่อนจะเบิกกว้างขึ้นเมื่อจำได้คุณเธอกล่าวเมื่อได้ยินเสียงคำนั้นฉันไม่ได้ขยับเขยื้อนฉันแค่ยกซองจดหมายสีน้ำตาลใบใหญ่ขึ้นขอบกระดาษอุ่นจากที่ฉันจับไว้เธอจ้องมองมา นอแล้วจ้องมองมาที่ฉันนี่คืออะไรเดี๋ยวเธอก็รู้เองฉันพูดอย่างไม่ใส่ใจก้าวผ่านเธอเข้าไปในโถงทางเดินอากาศยังคงหอมจางๆกลิ่นน้ำยา ทำความสะอาดกลิ่นลาเวนเดอร์ที่เธอใช้เป็นประจำชั่วพริบตาเดียวฉันก็รู้สึกเหมือนได้ย้อนกลับไปสู่ชีวิตเก่าอีกครั้ง แต่หญิงสาวที่จากที่นี่ไปโดยไม่มีอะไรเหลืออยู่ก็จากไปแล้วฉันไม่หันกลับไปมองเธอขณะเดินลึกเข้าไปในบ้านส้นเท้าของฉันกระทบกับพื้นลิโนเลียมที่ซีดจางเหมือนเดิม พื้นห้องข้างประตูห้องครัวที่ครั้งหนึ่งเธอเคยตะโกนใส่ฉันเรื่องทำน้ำผลไม้หก ผนังยังคงเหมือนเดิมสีขาวขุ่นเหมือนเดิม ตอนนี้เริ่มเหลืองตามมุมแม้แต่รูปถ่ายครอบครัวที่เอียงเอียงเหนือโซฟาก็ยังอยู่รอยยิ้มของพ่อในรูปนั้นดูแน่นเสมอมือของเขาวางอยู่บนไหล่ฉันราวกับถูกสั่งให้โป๊ถ้าฉันสงสัยว่าตอนนี้พ่อจะสังเกตเห็นฝุ่นที่ปกคลุมมันอยู่หรือเปล่านะอย่าแค่เดินเข้ามาที่นี่ราวกับว่าคุณเป็นเจ้าของสถานที่นี้เธอกล่าวอย่างฉุนเฉียวจากด้านหลังฉันเสียงของเธอแข็งขึ้น และกลับมามีพิษสงเหมือนเดิมฉันเกือบหัวเราะอย่างขมขื่นฉันเป็นเจ้าของสถานที่นี้ฉันคิดแต่ฉันไม่ได้พูดออกไปยังไม่ถึงเวลาช่วงเวลานั้นควรจะมาถึงตอนที่มันเจ็บปวดที่สุดแทนที่จะทำอย่างนั้นฉันกลับปล่อยให้สายตาเลื่อนลอยไปที่หน้าต่างเหนืออ่างล้างหน้าข้างนอกต้นโอกอต้นเดิมนั้นยืนต้นสูงใหญ่กิ่งก้านสาขาหนาทึบแผ่ขยายไปทั่วลานบ้านต้นไม้ต้นนั้นเคยเป็นทางหนีของฉันฉันเคยปีนมันเพื่อหลบเลี่ยงการเทศนาของเธอเพื่อแสร้งทำเป็นว่าโลกภายนอกบ้านหลังนี้กว้างใหญ่และปลอดภัยกว่าเมื่อผมอายุสิบห้าโลกนั้นไม่ปลอดภัยเลยแฟนของเธอตอนนั้นย้ายเข้ามาอยู่ด้วยแล้วคนที่ทำให้ทุกอย่างดูเล็กลงคนที่ชอบพูดเล่นแบบที่ทำให้ฉันขนลุกฉันพยายามบอกเธอแล้ว เธอบอกฉันให้เลิกสร้างปัญหาการทะเลาะครั้งนั้นที่จบลงด้วยการที่ฉันอยู่บนระเบียงท่ามกลางความหนาวเย็นเริ่มต้นขึ้นที่ตัวเขาฉันบอกเธอว่าฉันจะไม่อยู่ในบ้านนี้ถ้าเขาอยู่ที่นี่เธอบอกว่าฉันไม่มีทางเลือกและเมื่อฉันโต้กลับเธอก็ตัดสินใจเธอเลือกเขาเธอไม่สนใจว่าฉันไม่มีเงินไม่มีที่ไปคืนแรกฉันนอนขดตัวอยู่บนม้านั่งพลาสติกแบกเป้เป็นหมอนไม่กี่เดือนถัดมาก็เหมือนภาพเลือนรางสลับกับการนอนโซฟาและพักแรมบางคืนฉันทำงานที่ร้านอาหารเพื่อหวังทิปเก็บโต๊ะจนถึงตีสองฉันชื่อแคลร์ตอนนี้ฉันอายุยี่สิบเจ็ดแล้ว ฉันบริหารบริษัทออกแบบเล็กๆแต่ทำกำไรได้ซึ่งฉันสร้างมันคือ ค้นมาตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มจากงานฟรีแลนซ์ในร้านกาแฟโทรมๆทำงานจนตาแสบไปหมดเงินทุกเซนที่ผมหาได้ในช่วงแรกๆหมดไปกับการเอาตัวรอดค่าเช่าบ้านอาหารและแล็ปท็อปราคาถูกต่อมาผมก็ค่อยๆรับโปรเจกต์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆผมเรียนรู้วิธีสร้างเครือข่ายเรียนรู้วิธีทำให้งานของตัวเองไม่สามารถถูกมองข้ามได้พออายุ ยี่สิบห้า ผมเซ็นสัญญามูลค่ามากกว่าที่แม่หาได้ในหนึ่งปีเสียอีกแต่ไม่ว่าฉันจะไปไกลแค่ไหน ก็ยังมีภาพนี้อยู่ในหัวฉันเสมอฉันยืนอยู่ที่เดิมถืออำนาจที่เธอเคยใช้ต่อต้านฉัน มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านเลยแต่มันเกี่ยวกับการทวงคืนพื้นที่ที่เธอโยนฉันลงมาเกี่ยวกับการก้าวเดินเข้าไปในครัวโดยไม่รู้สึกว่ากำลังบุกรุกชีวิตตัวเองเธอเอนตัวพิงเคาน์เตอร์แขนไขว้และสายตาสอดส่องมองมาที่ฉันราวกับว่าฉันยังเป็นเด็กอายุสิบห้าปีที่เธอสามารถผลักไสฉันได้คุณต้องการอะไรแคลร์ในที่สุดเธอก็ถามฉันยิ้มแต่ไม่ถึงตาโอ้เราจะไปถึงจุดนั้นฉันพูดสายตาของเธอมองตามฉันมาขณะที่ฉันเดินไปรอบๆครัวกวาดสายตามองไปทั่วห้องราวกับกำลังตรวจสอบสต็อกสินค้าฉันรู้สึกได้ถึงความหงุดหงิดของเธอที่เพิ่มมากขึ้น พ้นทุกวินาทีที่ฉันเงียบหลังจากผ่านมาหลายปีเธอจะโผล่มาที่นี่แล้วทำเหมือนว่าตัวเองเหมาะกับที่นี่ไม่ได้นะเธอพูดอย่างเฉียบขาดคุณออกไปแล้วฉันหันศีรษะไปสบตากับเธอและปล่อยให้ความเงียบแผ่ขยายออกไปเพียงพอที่จะทำให้เธอขยับตัวได้ไม่ ในที่สุดฉันก็พูดคุณทำให้ฉันต้องจากไปเธอมองไปทางอื่นพลางง่วนอยู่กับการยืดสายไฟเครื่องชงกาแฟคุณนี่อยู่ด้วยยากจริงๆเลยก่อเรื่องตลอดเวลาพาผู้ชายที่ข้ามเส้นมาบ้านทีไรมักจะตะโกนใส่กันทุกทีเลยเหรอฉันแทรกขึ้นมาเสียงฉันเรียบๆแต่แววตานั้นทำให้เธอสะดุ้งหมายถึงเรื่องวุ่นวายแบบนั้นหรือกรามของเธอเกร็งขึ้นเธอไม่รู้หรอกว่ากำลังพูดถึงอะไรฉันก้าวเข้าไปใกล้เสียงส้นเท้าของฉันดังก้องอยู่ในครัวเล็กๆฉันอายุสิบห้าแล้วและฉันก็รู้ดีว่าฉันกำลังพูดถึงอะไรแต่คุณกลับตัดสินใจว่าการให้เขาอยู่ใกล้ๆสำคัญกว่าการทำให้ฉันปลอดภัยริมฝีปากของเธอเม้มเป็นเส้นบางๆแต่เธอไม่ได้โต้แย้งเธอไม่เคยโต้แย้งเลยเมื่อความจริงนั้นชัดเจนเกินกว่าจะบิดเบือนฉันปล่อยให้สายตาสำรวจอีกครั้งกระเบื้องแตกร้าวใกล้ตู้เย็นผ้าม่านลายดอกไม้ที่ซีดจางรอยบุบเล็กๆบนผนังข้างประตูห้องเก็บอาหารที่เธอเคยขว้างจานใส่กันตอนทะเลาะกันทุกอย่างยังคงอยู่ที่นี่นิ่งอยู่กับที่ราวกับภาพถ่ายที่ไร้ชีวิตชีวาเธอกระแอมถ้าเธอมาที่นี่เพื่อรำลึกความหลังก็ถือว่าเธอทำสำเร็จแล้วไปได้แล้วฉันมีธุระต้องทำฉันเอียงหัวเล็กน้อยมองเธอพยายามแสกงบ ทบาทเป็นคนควบคุมตลกดีนะฉันพูดเพราะได้ยินมาว่าช่วงนี้เธอไม่ค่อยมีงานทำเลยเธอหรี่ตาลงนั่นหมายความว่ายังไงฉันตอบช้าๆเอนตัวพิงเคาน์เตอร์อย่างสบายๆเรื่องประกาศยึดทรัพย์ที่นี่ภาษีที่ดินค้างจ่ายเรื่องที่สาธารณูปโภคของคุณถูกตัดสองครั้งในปีนี้ ใบหน้าของเธอซีดเผือดเธอรู้เรื่องนั้นได้ยังไงฉันยักไหล่บันทึกสาธารณะน่าเธอจะต้องประหลาดใจแน่ๆว่าเจออะไรบ้างถ้ารู้ว่าต้องมองหาที่ไหนแล้วฉันก็รู้ว่าต้องมองหาที่ไหนด้วยเสียงของเธอแผ่วลงราวกับกำลังตั้งรับช่วงนี้สถานการณ์ย่ำแย่ทั้งเศรษฐกิจค่าใช้จ่ายหยาบคายฉันพูดซ้ำปล่อยให้คำพูดนั้นค้างคาอยู่ในใจเราหยาบคายจนคุณต้องประกาศขายบ้านหลังนี้เธอกระพริบตาความรู้สึกเริ่มฉายชัดในดวงตาเดียวนะไม่ไม่คุณฉันไม่ได้ตอบอะไรเพียงแต่ยิ้มช้าๆเสียงของเธอสูงขึ้นแฝงไปด้วยสิ่งที่ฉันไม่เคย ได้ยินจากเธอมาก่อนความกลัวเธอไม่ได้ยินหรอกโอ้ฉันทำแล้วฉันพูดอย่างเงียบๆเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ก้าวผ่านประตูเข้ามาเธอดูตัวเล็กมากไหล่ของเธองอมือของเธอจับขอบเคาน์เตอร์ไว้แน่นเธอไม่ขยับเขยื้อนเมื่อฉันล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าและดึงซองจดหมายออกมาอีกครั้งวางลงบนโต๊ะอย่างเบามืออากาศระหว่างเรารู้สึกอัดแน่นหนักอึ้งฉันเห็นเธอพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวเข้าด้วยกัน เพื่อหาทางระบายมันออกไปก่อนที่เธอจะเปิดมันออกด้วยซ้ำ แต่เธอทำไม่ได้นิ้วของเธอลอยอยู่เหนือซองจดหมายราวกับจะเผาเธอนี่คืออะไร เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือไปข้างหน้าเลยฉันพูดเบาๆเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะสอดตะปูเข้าไปใต้กระดาษพับแล้วดึงกองกระดาษออกมาสายตาของเธอกวาดมองไปยังหน้าแรกฉันเห็นมันในวินาทีที่เธอรู้ตัวว่ากำลังถืออะไรอยู่การกระทำสายตาของเธอเหลือบมองมาที่ฉันมองหารอยร้าวในสีหน้าของฉันที่จะอธิบายเรื่องนี้ได้ไม่เธอกระซิบนี่ไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้จริงค่ะฉันพูดบ้านของคุณประกาศขายไปเมื่อสามเดือนก่อนฉันยื่นข้อเสนอเป็นเงินสดในวันที่ประกาศขายผู้ขายไม่แม้แต่จะกระพริบตาเลยเธอจ้องมองหนังสือพิมพ์ อีกครั้งพลิกดูไปมาราวกับว่าต้องมีช่องโหว่อะไรบางอย่างแต่แต่ทำไมคุณถึงทำไมล่ะฉันก้าวเข้าไปใกล้เงาของฉันทอดผ่านเธอไปเพราะสิบสองปีก่อน เธอทำให้ฉันมั่นใจว่าฉันไม่มีอะไรเลย เธอทำให้ฉันต้องแข็งค้างอยู่บนม้านั่งที่สถานีขนส่งแทนที่จะนอนบนเตียงของตัวเอง แล้วฉันก็ตัดสินใจมานานแล้วว่าเมื่อฉันได้อะไรมาสักอย่างแล้ว ฉันจะเอาคืนสิ่งที่เธอขโมยไป เธอเปิดปากแต่ไม่มีคำพูดใดๆออกมา และนี่คือส่วนที่สนุกฉันพูดต่อเสียงเบาแต่หนักแน่นการขายถือเป็นอันสิ้นสุดบ้านหลังนี้ทุกแผ่นทุกอิฐทุกความทรงจำเป็นของฉันแล้วซึ่งหมายความว่าคุณฉันผายมือไปรอบๆกำลังยืนอยู่ในครัวของฉันหน้าเธอย่นความกล้าหาญหายไปเธอโยนฉันออกไปไม่ได้หรอกไม่ได้เหรอฉันถามพลางยิ้มกว้างตามกฎหมายฉันทำได้และฉันจะทำคุณมีเวลาสามสิบวันในการเอาของและออกเดินทางดวงตาของเธอฉายแววตื่นตระหนกรวดเร็วและน่าเกลียดฉันไม่มีที่ไปฉันเอียงคอทำท่าคิดตลกดีนะ นั่นแหละที่ฉันพูดตอนเธอไล่ฉันออกไปแล้วเธอก็บอกให้ฉันหาทางออกไงสีหน้าของเธอเริ่มซีดลงคุณไม่ได้จริงจังเธอกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือโอ้ฉันพูดจริงนะแต่ฉันปล่อยให้คำพูดนั้นค้างคาใจมองความหวังของเธอริบหรี่ไปชั่วเสี้ยววินาทีฉันไม่ได้ใจร้ายเธอมีสองทางเลือกเธอเงยหน้าขึ้นอย่างสิ้นหวังมีทางเลือกอะไรบ้างข้อหนึ่งคุณเก็บของแล้วจากไปอย่างเงียบๆแล้วฉันก็ไม่ได้ยินข่าวคราวจากคุณอีกเลยข้อสองฉันหยิบกระดาษพับอีกแผ่นออกมาจากกระเป๋าแล้ววางไว้บนโต๊ะข้างโฉนดคุณอยู่ต่อในฐานะผู้เช่า คุณจะจ่ายค่าเช่าเต็มจำนวนตรงเวลาทุกเดือนเป็นลายลักษณ์อักษร และถ้าคุณพลาดจ่ายแม้แต่ครั้งเดียวคุณก็ไปริมฝีปากของเธอเผยออกอย่างไม่อยากจะเชื่อคุณอยากให้ฉันจ่ายเงินให้คุณเหรอให้ฉันอยู่ที่นี่เหรอฉันโน้มตัวเข้าไปใกล้เธอพอที่เธอจะดมกลิ่นน้ำหอมราคาแพงที่ฉันฉีดใส่ในวินาทีนั้นพอดีฉันอยากให้เธอเข้าใจความรู้สึกที่ได้อยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของเธอสงสัยทุกวันว่าเดือนหน้าเธอจะยังมีหลังคาคลุมหัวอยู่ไหมหวังพึ่งความเมตตาจากคนอื่นเธอกลืนน้ำลายอย่างยากลำบากนิ้วของเธอสั่นเทาขณะอ่านเอกสารความสมดุลของอำนาจ ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและเราต่างก็รู้เรื่องนี้ตอนนี้ห้องครัวดูเล็กลงราวกับกำแพงกำลังบดบังเธอเธอนั่งลงที่โต๊ะโดยไม่ได้ถามอะไรการกระทำนั้นยังคงกำแน่นอยู่ในมือราวกับว่ามันอาจจะพลิกกลับอย่างน่าอัศจรรย์หากเธอจับแน่นพอเธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ในที่สุดเธอก็พูด เสียงของเธอสั่นเทาอย่างที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่ใช่เพราะความโกรธแต่เป็นเพราะความกลัว ฉันเดินวนรอบโต๊ะอย่างช้าๆปล่อยให้ส้นเท้ากระทบพื้นเป็นจังหวะสม่ำเสมอและตั้งใจฉันทำต้องทำอย่างนี้ไม่ใช่เพราะฉันต้องการที่อยู่ฉันมีอยู่แล้วไม่ใช่เพราะฉันต้องการเงินฉันหาเงินได้มากกว่าที่นี่ทั้งปีเสียอีก ฉันทำอย่างนี้เพราะอยากให้คุณรู้สึกแบบนั้นรู้สึกอะไรไหม เธอถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือความรู้สึกตอนที่ความมั่นคงของคุณถูกพรากไป ความรู้สึกที่มองไปรอบๆแล้วพบว่าหลังคาเหนือหัวคุณไม่ใช่ของคุณจริงๆฉันหยุดอยู่หลังเก้าอี้ของเธอโน้มตัวไปข้างหน้าเพื่อให้เสียงของฉันดังอยู่ข้างหูเธอ ความรู้สึกที่ถูกทิ้งขว้างเธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ก็เพียงพอแล้ว ฉันเดินวนรอบโต๊ะอีกครั้งและวางโทรศัพท์ลงตรงหน้าเธอหน้าจอสว่างขึ้นสัญญาเช่าดิจิทัลเปิดอยู่พร้อมให้เซ็นนี่คือหนังสือแจ้งล่วงหน้าสามสิบวันของคุณเซ็นในฐานะผู้เช่าหรือไม่ก็เริ่มเก็บของได้เลยเธอจ้องมองโทรศัพท์ แล้วจ้องมาที่ฉันแววตาไม่เชื่อฉายชัดทุกตัวอักษรบนใบหน้านี่คุณจะให้ฉันจ่ายเงินให้คุณมาอยู่ที่นี่จริงๆหรือฉันยักไหล่ลองคิดดูสิว่ามันคือส่วนลดค่าเช่าตลาดมันสูงกว่าที่ฉันตั้งไว้ฉันรู้สึกใจกว้างนะดวงตาของเธอฉายแวววาวราวกับมีอะไรบางอย่างอาจจะเป็นประกายสุดท้ายของการท้าทายครั้งเก่าแต่มันก็จางหายไปอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นเธอก้มมองเอกสารอีกครั้งมือของเธอสั่นเทาคุณเปลี่ยนไปแล้วเธอกล่าวอย่างเงียบๆฉันหัวเราะออกมาอย่างไม่สะทกสะท้านเปล่าฉันเป็นแบบนี้มาตลอด แต่ต่างกันตรงที่ตอนนี้ฉันมีพลังที่จะลงมือทำแล้วชั่วขณะหนึ่งห้องเงียบสงัดมีเพียงเสียงฮัมเบาๆจากตู้เย็นฉันยืนอยู่ตรงนั้นมองเธอต่อสู้กับตัวเองศักดิ์ศรีและความสิ้นหวังของเธอต่อสู้กันอย่างดุเดือดบนใบหน้าในที่สุดเธอก็หยิบโทรศัพท์ของฉันขึ้นมาและเซ็นชื่อชื่อของเธอปรากฏด้วยหมึกดิจิทัลคมชัดที่ด้านล่างของสัญญาเช่าฉันหยิบโทรศัพท์กลับมาดูแล้วเก็บลงกระเป๋ายินดีด้วยฉันพูดตอนนี้คุณเช่าโทรศัพท์จากลูกสาวแล้วสีหน้าของเธอคุ้มค่ากับการนอนไม่หลับทุกคืนที่ฉันทำงานเพื่อมาถึงที่นี่แต่ฉันยังไม่เสร็จฉัด นอหยิบซองอีกซองออกมาจากกระเป๋าซองนี้บางกว่าแล้วเลื่อนมันข้ามโต๊ะไปนี่คืออะไรเธอถามอย่างระแวดระวังใบแจ้งหนี้ค่าเช่าฉบับแรกของคุณฉันผู ด่าด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงไปด้วยความหนักแน่นครบกำหนดชำระภายในสิบวันอย่าช้าละเธอไม่ได้เปิดมันเธอไม่จำเป็นต้องเปิด ฉันก้าวไปที่ประตูหยุดอยู่ที่โถงทางเดินอ้อแล้วก็อีกอย่างฉันพูดพลางหันกลับไปสบตาเธอถ้าเธอคิดว่านี่คือการให้อภัยของฉันเธอคิดผิดแล้วนี่ไม่ใช่การให้อภัยแต่นี่คือการชำระหนี้และเธอจะต้องชำระหนี้ทุกเดือนเธออ้าปากค้างราวกับจะเถียงแต่ก็ไม่มีอะไรออกมาเธอนั่งนิ่งเงียบอยู่ตรงนั้นขณะที่ฉันเดินออกจากประตูประตูบานเดียวกับที่เธอเคยกระแทกใส่หน้าฉันเพียงแต่คราวนี้ฉันปิดมันอย่างเบามือด้านหลังฉันอากาศข้างนอกให้ความรู้สึกที่แตกต่างออกไปเบาสบายขึ้นสะอาดขึ้นเหมือนช่วงเวลาหลังพายุฝนที่เมฆแตกสลายแอร์ และโลกก็หายใจออกฉันยืนอยู่ที่ระเบียงครู่หนึ่งนิ้วลูบไล้กุญแจทองเหลืองเย็นๆในกระเป๋าตอนนี้มันเป็นของฉันแล้วไม่ใช่แค่กุญแจแต่มันคือทุกอย่างที่มันขายได้ถนนเส้นเดิมทอดยาวอยู่เบื้องหน้าฉันแต่กลับไม่รู้สึกเหมือนเดิมสมัยก่อนบ้านเรือนเหล่านี้ดูเหมือนกำแพงกั้นฉันไว้แต่ตอนนี้มันกลายเป็นแค่ทิวทัศน์ฉันโตเกินกว่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้วฉันเดินไปที่รถเสียงส้นรองเท้ากระทบกับพื้นถนนที่ไม่เรียบเครื่องยนต์ส่งเสียงครางอย่างคลืดคลาดแต่ฉันไม่ได้ออกตัวไปทันทีฉันหันกลับไปมองบ้านหลังนั้นบ้านของเธอบ้านขอ เมื่อฉันมองลอดผ่านม่านลูกไม้บางๆฉันเห็นเธอยังคงนั่งอยู่ที่โต๊ะซองจดหมายและเอกสารวางแผ่กระจายอยู่ตรงหน้าไหล่ห่อศีรษะก้มลงฉันสงสัยว่าเธอกำลังคิดถึงคืนที่เธอบอกให้ฉันออกไปหรือเปล่าคิดถึงตอนที่ฉันยืนอยู่ที่ระเบียงนั้นอ้อนวอนให้เธอเปลี่ยนใจคิดถึงเสียงกลอนประตูเลื่อนเข้าที่ขณะที่ฉันยืนอยู่อีกฝั่งตัวสั่นเทาถ้าเธอจำได้เธอคงไม่ยอมรับมันแต่เธอไม่จำเป็นต้องพูดมันออกมาดังๆฉันเห็นมันจากใบหน้าของเธอการรับรู้ว่าเธอไม่ได้มีอำนาจเหนือกว่าอีกต่อไปอำนาจที่เธอเคยใช้ราวกับอาวุธได้หายไปแล้วฉันคิดถึงชา วงเวลาหลายปีที่ผ่านพ้นไป คืนที่ฉันนอนในห้องแปลกๆ มื้ออาหารที่ฉันอดออมเพื่อเก็บเงินไว้จ่ายค่าเช่าบ้าน ช่วงเวลาที่ฉันทำงานหนักจนเหนื่อยล้าจนแทบสิ้นแรงราวกับร่างกายจะอ่อนล้าฉันสร้างชีวิตขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยทีละน้อย โดยปราศจากความช่วยเหลือจากเธอ และตอนนี้ฉันได้เอาดินแดนที่เธอขโมยไปจากฉันคืนมาแล้ว มันไม่ใช่แค่การแก้แค้นแต่มันคือการทวงคืน ผมเลื่อนเกียร์ไปที่ตำแหน่งเกียร์ขับแต่ก่อนจะออกรถผมมาอองดูตัวเองเป็นครั้งสุดท้ายพื้นไม้ระเบียงที่แตกร้าวรางน้ำที่คดงงอต้นโอกอต้นเดิมในสนามใบไม้ส่งเสียงกระซิบในสายลมยามบ่ายครั้งหนึ่งมันเคยเป็นกรงขังตอนนี้มันเป็นถ้วยรางวัลแล้ว